2,090 ก็ถือว่าเป็นไม้รุ่นเริ่มต้นที่ทำมาค่อนข้างดี
ไม่แพงไม่แพง เริ่มต้นที่ดีมาก
รีวิวไม้ใหม่ Lining Axforce Cannon อันนี้อาจจะเหมาะกับตัวที่เป็นผู้หญิงเริ่มหัดตี เนื่องจากเป็น grip เล็กแล้วก็เด็กด้วยก็ได้ ถ้าเป็น 6U หัวเบาอันเนี้ยเหวี่ยงจากท้ายคอร์ตไม่ไป แต่อันเนี้ยเหวี่ยงจากท้ายคอร์ตถึงเลยใช่ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแหวนกับพี่เปอร์จะมารีวิวไม้ใหม่ของ Lining นะคะ Lining Axforce Cannon ซึ่งมันเป็นไม้บุก ในมือแหวนที่ถืออยู่เนี่ยคือสีขาวตัวนี้นะคะ เป็น 6U ตัวของพี่เปอร์สีดำ
4U
4U นะคะ ซึ่งมันจะมี 4U 5U แล้วก็ 6U สเปคตัว 4U กับ 5U เนี่ยมันจะเป็นก้านอ่อน แต่ของพี่เปอร์เนี่ยจะเป็นก้านกลางนะคะ
กลาง
balance มันจะเป็นหัวหนักนิดๆเนาะหัวหนักนิดๆนะคะ
ใช่ นิด
ซึ่งตัว N อันนี้ที่ขึ้นมาน่าจะอยู่ประมาณ27-28 ปอนด์
ๆประมาณเนี้ย
ปกติสไตล์ที่พี่เปอร์ตีเป็นสไตล์ไหน
ก็บุก
ไม้ที่ใช้ก็จะเป็นไม้สเปคแบบ
ก้านแข็งหัวหนัก
โอเค ซึ่งอันนี้ก้านกลางหัวค่อนข้างหนักลองดูว่าจะชอบไหมนะคะ ซึ่งปกติแหวนเนี่ยมันจะเป็นคนที่ชอบตี speed ไวๆ ไม่ได้แบบว่าโอ้โหเน้นบุกแรงๆและนะคะ ก็อยากจะแบบเน้นวางมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวลองมาดูว่าตัว Axforce Cannon ตัวเนี้ยน้ำหนัก 6U มันจะสามารถสำหรับผู้หญิงนะ ตีส่งแรงถึงหลังได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็บุกเป็นยังไง รับเป็นยังไงนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
2,090
2,090 ก็ถือว่าเป็นไม้รุ่นเริ่มต้นที่ทำมาค่อนข้างดี
ไม่แพงไม่แพง เริ่มต้นที่ดีมาก
ตัวเนี้ยพอเห็นปุ๊บนะคะ ดูไวๆอ่ะมันเหมือนอะไรรู้ไหม Axforce Big Bang
งานสีดีมากด้วย
งานสีสวยมากเลยอ่ะ คิดว่าเหมือนแบบเลเวลเดียวกับพวก
ใช่
Wolf Axforce 70 Wolf คือดูดิสวยมาก
ดูเกินราคา
อันนี้เป็นก้าน 7.0 แต่ว่าลองที่นี่ดูก็น่าจะได้อยู่นะ ไป เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า เมื่อกี้นะคะได้แหวนได้ลองใช้ตัว 6U ไปนะคะ ลูกดาดแบบว่าหน้าไม้ข้างหน้าค่อนข้างไว มันจะเหมือนหน่วงเวลาที่ลูกกระทบกับตัวไม้อะพอมันเป็นก้านอ่อนไม้มันจะงอเนาะถ้าเป็นมือใหม่แบบตีแบบไม่ได้ใช้ข้อแรงส่งจากข้างหลังไม่แย่นะและอีกอย่างหนึ่งมันเหมาะกับผู้หญิงเพราะอะไรคะเหมือนชอบ grip เล็กคืออันเนี้ยแกะมามันน่าจะเป็น G6 แกะมามันพอดีมือมากเลยอะอันนี้ของพี่เปอร์ 4U จะเป็น G5 ส่วน 6U ก็เป็น G6 นะคะมันจับพอดีมือแล้วมันก็เหวี่ยงพอดีมือดีนะถ้าเป็น 6U หัวเบาอันเนี้ยเหวี่ยงจากท้ายคอร์ตไม่ไป แต่อันเนี้ยเหวี่ยงจากท้ายคอร์ตเมื่อกี้แรงส่งเป็นไงคะถึงเลยใช่ไหมเดี๋ยวพี่เปอร์ตี 4U เดี๋ยวให้ลองตบดูว่าเป็นยังไงนะคะ หลังจากเมื่อกี้นะคะที่เราได้ลองไม้ไปแล้วแหวนลอง 4U มาแหวนไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันหน่วงกับกล้ามเนื้อเกินไปแต่ตัวเนี้ย 6U ไม่ค่อยเป็นภาระแต่ว่ามันเบาไปหน่อยนึงถ้าจะชอบอาจจะชอบ 5U แล้วก็เมื่อกี้รับดีดง่ายมากเลยอะพอรู้สึกว่าไม้กับเรา
ดีดไกล
มันดีดดีนะแล้วเมื่อกี้ตบเป็นไงคะตัวนี้
ตัวนี้ตบดีนะเรียกได้ว่าตบเรื่อยๆดีกว่าแต่ว่าถามว่าให้ความรู้สึกแน่นไหมเนี่ยก็คงจะไม่เทียบเท่าอย่างเช่นพวกรุ่นท็อปอะบุกได้เรื่อยๆ
อันนี้เป็น Big Bang 7U 2ตัวนี้เป็น 7U นะให้ดูสี นี่ให้ดูใกล้ๆดูแล้วคล้ายกันมาก
คล้าย
ไอ้ Big Bang ตัวเนี้ย 7U ไอ้ตัวเนี้ย Axforce Cannon ตัวเนี้ย 6U แต่ถ้าเป็นเรื่องบุกอะ Big Bang เหมือนว่าบุกแน่นกว่าแล้วก็ราคาแพงกว่าด้วย
หัวจะถ่วงกว่านิดๆ
balance อาจจะไปที่หัวเยอะกว่าเปอร์คิดว่า
นิดๆ
Big Bang 7U หัวหนักกว่ากับไอตัว Axforce Cannon 4U อันไหนบุกดีกว่ากันถ้าคนที่อยู่ใน range ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 นะ
ตัวนี้ Big Bang ดีกว่า
Big Bang บุกดีกว่าแต่ถ้างบ
ใช่
2,000 น่ะก็ตัวนี้แต่ถ้างบ 2,000 ปลาย 2,990 ก็ Big Bang แล้วก็หลายคนอาจจะเทียบกับรุ่นตัว
Big Bang
Li-Ning Blade 100 ที่ราคาประมาณ 1,500 เขาถามว่ามันต่างจากตัวนี้ไหมพี่เปิ้ลลองแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
เบสร้อยเนี่ยคล้ายๆกับตัวนี้นะ
มีความคล้ายเอาเหมือนว่ามี
แต่ตีง่ายกว่าอันนี้ก้านตัวนี้จะแข็งกว่าเบสร้อยเบสร้อยจะดีดดีกว่าตัวนี้จะรู้สึกว่าตบแน่นดีแต่ว่าก็ยังสู้ Big Bang ไม่ได้นะ
เทียบการบุก Blade 100 กับตัว Cannon
ถ้าบุกให้พี่ให้ตัวนี้นะแต่ถ้าตีสบายอ่ะจะให้ตัวเบสร้อย 4U นะพูดถึง 4U นะ
เหมือนลองอันนี้แล้วว่ามันอาจจะเป็นที่ grip มันค่อนข้างใหญ่ ก็เลยตีไม่ถนัดมือวันรู้สึกว่าอันเนี้ยตียากกว่าเบสร้อย
ถ้า safe อะใช่เบสร้อยจะดีกว่า
รู้สึกว่าเบสร้อยอ่ะมันเด้งกว่า
ถ้า safe กระชาก safe อะไรพวกนี้ตีเกมอะแต่ถ้าบุกอันเนี้ยจะรู้สึกว่าแน่นกว่าใช่
ปั้ง โอเคถ้าเน้นแบบดิบๆในราคาแบบ 2,000 ไม้บุก ก็เป็นตัวนี้นะคะสำหรับของแหวนนะคะก็สรุปแบบนี้เลยก็คือใครที่เป็นมือใหม่มีงบประมาณอยู่ในราคา 2,000 บาทนะคะก็ลองดูได้นะคะอันนี้อาจจะเหมาะกับตัวที่เป็นผู้หญิงเริ่มหัดตีเนื่องจากเป็นกริปเล็กแล้วก็เด็กด้วยก็ได้แรงส่งจากข้างหลังก้านอ่อนสำหรับคนที่เริ่มตีได้ส่งถึงหลังนะคะบุกก็บุกได้ไม่ได้ใช้แรงเยอะแต่ว่าถ้าอยู่ในระดับเล่นมาระดับประมาณนึงแล้วนะคะเรารู้จักวิธีการใช้ข้อมือเรื่องของเบสิกแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าใช้แรงไปนิดนึงในเรื่องของก้านเวลาเซฟ
เพราะว่าคนที่มีความแข็งแรงเนี่ย ขึ้นมานิดหนึ่งเนี่ยพอเวลาตีไม้ก้านอ่อนน่ะมันจะมีความหน่วงการงอแบบเนี้ยนะมันจะมีความงออย่างนี้เวลาไม้ปะทะลูกมันจะงออย่างนี้มันจะให้
เวลาไม้ปะทะปุ๊บ
ปึ๊บมันจะงออย่างนี้ทำให้รู้สึกว่าไม้มันหน่วงแต่ถ้าไม้ก้านแข็งมันก็คือมันพอกระทบลูกปุ๊บมันไปเลย
มันดีดเลย
มันดีดเลย
โอเคถ้าใครสนใจตัวไม้Li-Ning Axforce Cannon ตัวนี้นะคะก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะคะที่ LINE @Jongnow นะคะเดี๋ยวจะมีพวกเราทีมงานนะคะเข้าไปช่วยให้ข้อมูลเรื่องของอุปกรณ์ไม้นะคะแล้วก็ถ้าคลิปนี้ชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับ Jongnow ด้วยนะคะ